สวัสดีค่ะ ก็มีคำถามนะคะว่า เป็นแพทย์แผนไทย แผนจีน หรือแผนปัจจุบัน จะเรียนอะไรดี หรือเรียนไปแล้ว จิตใจก็ฝักใฝ่อยากจะรู้ของแผนอื่นๆ เรียนแผนไทยก็อยากจะรู้ของแผนจีนของแผนปัจจุบันนะคะ อันนี้ต้องบอกนักศึกษาแบบนี้เลยค่ะว่า ไม่ว่าจะเลือกเรียนในแผนไหนนะคะสำหรับผู้ที่เลือกเรียนไปแล้ว อยากให้คิดแบบนี้ค่ะ ตั้งใจศึกษาในสิ่งที่เราได้เลือกแล้วนะคะ ให้แตกฉานซะก่อน ก่อนที่จะไปเริ่มศึกษาในแผนอื่นๆ เพื่อมาประกอบและประยุกต์ใช้ หรือเมื่อเราไปศึกษาในแผนอื่นๆแล้ว เราบังเอิญไปถูกใจถูกจริตชอบใจการรักษาแบบแนวนั้นมากกว่า เราก็เปลี่ยนเบนเข็มไปได้ใช่ไหมคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำในปัจจุบันในสิ่งที่เราเดินเข้ามาแล้วเราเลือกแล้วนะคะ ให้สำเร็จแตกฉานซะก่อน เพราะการที่เราจะกระโดดไปกระโดดมาเรียนแผนไทยอยู่ อ้าวไปหยิบตำราแผนจีนมาอ่าน เอ๊ะ เดี๋ยวจะอยากจะรู้แบบวิทยาศาสตร์แบบแผนปัจจุบัน แบบนั้นนะคะ เราจะไม่สำเร็จเลยสักอย่าง เพราะว่าอะไร เพราะเราจะสับสนค่ะ สมองเราจะสับสน เราต้องจูนให้ไปในทิศทางเดียวกันก่อน เพราะแต่ละแผนเนี่ยนะคะ เขามีเอกลักษณ์ของเขา เขามีแนวทาง มีระบบการวินิจฉัยที่แตกต่างกันค่ะ ถึงแม้จะมีความคล้ายคลึงกัน เช่น ในแผนไทยกับแผนจีนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการใช้วิถีธรรมชาติ รักษาแบบแนวธรรมชาติบำบัดใช่ไหมคะ แต่ก็จะมีข้อแตกต่างกันในตัวพื้นฐานที่เวลาเขามองโรคอะค่ะ อย่างของแพทย์แผนไทยเราจะมองธาตุเป็น4ธาตุใช่ไหมคะ ส่วนในแผนจีนก็จะเป็น5ธาตุค่ะ และถ้าเรากระโดดไปกระโดดมาเราจะสับสนวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ เพราะตัวจันเองก็เป็นค่ะ ตอนที่จันเริ่มศึกษาแพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะ จันก็แบบเนี้ยอยากรู้ไปหมดทุกอย่างเลย แล้วก็สับสนเพราะด้วยองค์ความรู้ที่สูญหายไป มันทำให้ตำราแพทย์แผนไทยเราเองเนี่ยนะคะ ดูไม่เป็นระบบระเบียบ สับสนไปหมด ไม่รู้ว่าควรจะอ่านอะไรก่อน เน้นตรงไหนศึกษาอะไรนะคะ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะ เกิดความเบื่อหน่ายและไม่มั่นใจในระบบการรักษาแบบแพทย์แผนไทย และที่หยิบหัวข้อนี้ขึ้นมาพูดก่อนนะคะ เพราะเห็นว่ามันกระทบต่อการเรียนการสอนนะคะ ดังนั้นก็อยากจะพูดในส่วนของพื้นฐานก่อน ปรับความเข้าใจ หรือที่ชอบฮิตฮิตพูดกันปรับ mindset นะคะ นั่นแหละค่ะ มี mindset ให้เป็นแพทย์แผนไทยก่อนนะคะ แล้วเรามาศึกษาคัมภีร์ตำรากันต่อไป สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะเรียนอะไรดีนะคะ แพทย์แผนปัจจุบัน เท่าที่พอจะทราบก็คือจะต้องเน้นไปทางเคมีชีวะนะคะ ส่วนในแผนจีน เราก็จะต้องดูด้วยว่า มันจะต้องใช้ภาษาจีนนะคะ เรามีพื้นฐานตรงนั้นไหม เราชอบที่จะไปศึกษาเพิ่มเติม เรามีความสามารถและมีกำลังทรัพย์ต่างๆ พอไหมนะคะ ส่วนในแผนไทยเราเองเนี่ย เป็นสิ่งที่ใกล้ตัว และทุกคนสามารถเข้ามาศึกษาได้ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะอาจจะเป็นคนที่จบปริญญาตรีไปแล้ว หรือว่ามีความสนใจก็สามารถมาศึกษาเพื่อใช้ในการดูแลครอบครัว เพราะมันก็คงจะดีนะคะ ถ้าทุกๆบ้านเนี่ย มีองค์ความรู้ในการดูแลสุขภาพตัวเอง เรียกว่ามีหมอประจำบ้านกันทุกบ้านเลย คราวนี้คุณหมอแผนปัจจุบันเอง ก็จะไม่ต้องรับภาระที่จะต้องมาคอยดูแลสุขภาพพวกเรา ท่านก็จะมีเวลาให้ครอบครัว มีเวลาดูแลสุขภาพตัวท่านเองนะคะ สุดท้ายนี้จะขอฝากเน้นย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่สนใจเรียนแพทย์แผนไทยหรือกำลังศึกษาอยู่ก็ตาม สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะ นอกจากองค์ความรู้ในการรักษาวินิจฉัยโรคต่างๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือจรรยาบรรณ ดังนั้นขอให้ทุกคนนะคะ ไม่ลืมที่จะเจริญศีล สมาธิ ปัญญา ไปพร้อมๆกับการศึกษาวิชาการแพทย์แผนไทยให้แตกฉาน เพื่อเป็นหมอที่ดี ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ต่อไป ขอบคุณค่ะ